อาชีพอย่างผมมันต้องหล่อ ทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ อ้าวหยุดเลยทุกคน เปล่าครับ ผมไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่นักสืบ แต่ผมเป็น นักต้มตุ๋น
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ทาวเวอร์
ชื่อจริงเหรอ
หน้าตาเซ่อซ่าแบบเนี้ย
หยุด
ลูกค้าผมเอง
พกอาวุธมาหรือเปล่า ชูมือยกชายเสื้อขึ้น สูงขึ้นอีก
มันสิเห็นหัวนมเลยเด้ เอาเบิ่งดู เพี้ยนปะเนี่ยฮะ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน โดนลูกหนี้เบี้ยวหนี้อ่ะ
ลูกนี่เป็นใคร
แฟนเก่าฉันเอง
เพชรเฮ้ยเฮ้ยพี่ปล่อยผมเฮ้ยพี่ปล่อยผมปล่อยผมพี่
พี่ปล่อยผมแล้ว
แฟนเก่าเบี้ยวนี่ คลาสสิก จะให้หลอกผู้ชายอย่างไอ้เพชร เราต้องรู้ทุกคำพูดและความคิดของมันด้วยการอ่านปาก
ที่เพชรรักพี่โหนกมากขึ้นทุกวันทุกวัน ก็เพราะว่าพี่โหนกใจกว้างใจดีเหมือนน้ำทะเลเลย
ไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิงเราจะใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อแต่เราต้องหาทีมช่วยคนแรกสาวใหญ่ลูกไฮโซเสน่ห์แพรวพราว
แคชเชียร์เช็คของเพชรเนี่ยอยู่บนห้องเดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปเอาเนาะ
สมาชิกแก๊งคนที่สองพี่ชายพี่เองชื่อโจน
โจนส์ภาษาอังกฤษนั่นเหรอ
โจรภาษาไทยนี่แหละขโมยขโจรนะ
คานตามกันออกมาจากคุก หมาป่าอย่างไอ้เพชรที่มันคิดจะเข้าไปขย่ำแกะไม่คิดระแวงหรอกว่าแกะจะหลอกมันหรือเปล่า
แม่ น้องโง่มากเลยเนาะที่โดนผู้ชายหลอก
อย่างว่านะคนอยู่ในสนามจะไปอ่านเกมออกได้ยังไง
แล้วอย่างพี่ ไว้ใจได้ใช่ไหม
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารัก ที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่ไม่เคย
อ้ายคนหล่อลวง เราจะใช้โรงแรมนี้เป็นที่หลอกไอ้เพชร เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการกัน
สวัสดีครับ พี่แซม พี่แซม
พี่เห็นใช่ไหม
ชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือ แต่เรียกพี่แซมหรือแซมซ่านก็ได้ตามสะดวก
เต็มหน้าเลย 3 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์